เยี่ยมเยี่ยมมากเอ็ก
ดีแล้วดีแล้ว
ทำต่อไป
ไม่สองแป๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยว
<laughs> เหมือนจะออกนะ ไม่รู้อ่ะไม่ชัวร์แต่เหมือนจะออก อืม โอ้ เดี๋ยวนะ มันมันมีมันมีสำรองพี่ มันมีลูกสำรอง หรือว่าต้องใช้แบบ ไฟบังคับ ห้าม เห็นไหม อืม
วันนี้เริ่มเร็ว
ห้าโมงอะแหละ
อ้าวเหรอห้าโมง
ใช่ปกติปกติอะตีห้าโมงแต่ว่าอ่าตอนหกโมงอะ มันจะมีสองคอร์ตอะถ้าเป็นปกตินะ
เริ่มตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
เริ่มจากห้าโมงแต่ว่าห้าโมงอะคนมันจะครบแล้วไงคนมันจะพอดี
อ๋อ
เอาก่อนเพิ่มมามีก่อนนะถ้าเอาเพิ่มมีนะ
สวัสดีครับ
อืมพี่โจดิไปเล่นเกมแล้วอ่ะดิ
ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ก่อนแล้วกันพี่
ไม่เป็นไรพอดีลุงปล่อยไงก็เอาก็ได้
อ๋อได้ครับได้ครับ เพราะวันนี้คนน้อยเลยเหลือแค่คอร์ดเดียวแต่ปกติอะคือห้าโมงเวลาเริ่ม
ผมมาส่งลูกประมาณโมงครึ่ง
อ๋อ
แต่พอดีวันนี้ไปทำฟันไม่แน่ใจว่าเขาจะเสร็จกี่โมงก็เลยไม่ไม่ชัวร์
อ๋อ เพราะอย่างเออ ถ้าเป็น แล้วก็ ถ้าเป็นมือเบาอ่ะอย่างพวก X หรืออะไรเงี้ยปกติ X อะก็มาหกโมงกว่าเลยใช่ไหมแล้วเออน้องเออ
ไปส่งลูก
แล้วอีกน้องอีกสองคนปกติเขาก็มาประมาณหกโมงกว่าๆอย่างเงี้ย
วันนี้พี่ชื่ออะไร
ครับ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อนุก
พี่นุ๊ก
สนุกอะครับครับ
ผมยังไม่รู้ ผมชื่อบิ๊ก นี่ตีกันมานานแล้ว
ใช่ครับ ตีตีมานานแล้วตั้งแต่ เอ่อถ้าพรุ่งนี้ก็คอร์ด เริ่มเปิดแต่ผมมีบางคนน่ะที่ตีกันมาตั้งแต่คอร์ดเก่าแล้วตั้งแต่พี่ปุ้มเขายังไม่เปิดที่เนี่ย ก็มีแต่พวกนี้ก็ตีมาตั้งแต่เริ่มเริ่มเปิด ที่แรกผมจัดเป็น กวนใหญ่แต่ว่า ปัญหามันเยอะหลังๆอ่ะคนปัญหาคนคน เรื่องมากเยอะ
เยอะคนเยอะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ตี
อ๋อ
คืออยากตีแบดก็ก็เลยหลังๆก็เลยเอาแค่นี้ดีกว่าเอาแค่ แบบสนิทสนิทกันอ่ะ ก็เลยผมก็เลยถ้าปกติผมก็ไม่ได้รับไม่ได้รับคนคนคนนอก แต่ถ้าแบบเอามีมาแล้ว
แล้วไงอันเดียวแล้วสองอัน
อันเดียวก็น่าจะพอนะพี่
ไม่พอหรือพอ
พอ พี่ปุ้มเขาลืมมาออก
อืม เราดูคนก่อน
ก็เดี๋ยวดูก็เมื่อกี้พี่ปุ้มเขาบอกว่าลองดูก่อนแล้วกัน นี่เอาลูกมาเรียนที่นี่นานยัง
เพิ่งมา เดือนที่แล้วครับ
อ๋อผมก็ว่าไม่เคยไม่เคย
ย้ายมา แล้วมานั่งรอก็เลย
อืมได้เพราะ
ดูไงเดี๋ยวพี่นุ๊กสู้กับเฮียก็เดี๋ยวผมสู้พี่นุ๊กก็ได้เซตแรกเซตสองเนี่ยว่า
ได้ เป็นแรก
โอ้ครับ